สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube ช่อง Uncle เต่า พิมพ์ Uncle เต่าภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็นช่อง YouTube ของลุงเต่านะครับ ก็เช้านี้มารายงานผลสุขภาพนะครับตื่นเช้ามา ในเวลาประมาณหกโมงครึ่ง วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาหกหกนะครับ ก็ น้ำตาลได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับก็เกินหนึ่งร้อยยี่สิบมา เล็กน้อยนะครับ ก็เมื่อคืนก็ทานจริงๆผมทานมะม่วงเปรี้ยว มะม่วงไม่ใช่มะม่วงหวานนะครับมะม่วงเปรี้ยวลูกหนึ่งก่อนช่วงก่อนนอนนะครับ ก็ ถือว่า พอใจนะครับพอใจนะครับ เอ่อเราเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบก็ หมอเขาบอกว่าพอรับได้พอรับได้ทางการแพทย์นะเขาเคยเคยเขาได้ยินเขาพูดกันนะครับก็ ก็ ดูแลสุขภาพด้วย ผมทานยาโรงพยาบาลแล้วก็ทาน เสริมด้วย วี อาร์ โฟร์ ของโวเทนนะครับ เป็นตระกูล สมุนไพรกระชายดำนะกระชายดำนะครับก็ กระบวนการโรงงานอยู่ที่มาเลเซียนะครับก็ ทานตั้งแต่ยี่สิบเก้าสิงหา ยี่สิบเก้าสิงหา วันนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกันยาก็ยี่สิบกว่าวันแล้วนะ ก็ยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับก็ ทาน หลังทานข้าวก็ทาน สี่เม็ดสี่เม็ดนะครับ ก็ถือว่า ควบคุมได้อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ ก็บางทีก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปส่งให้เพื่อนฝูงที่เคย มีปัญหาเรื่องสุขภาพอืมก็ก็ส่วนมากก็จะไม่ไม่ไม่สนใจนะไม่สนใจนะครับ ก็ไม่ได้คาดหวัง จะชวนมาทำเครือข่ายนะครับก็อยากให้ดูแลสุขภาพนะฮะ หลายคนก็ยอมที่จะ ป่วยตายไปนะครับก็อาจจะด้วยเหตุปัจจัยนะครับปัจจัยสี่ของคนเราไม่เท่ากันก็เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่นะครับ ครับ เครื่องเครื่องไม่โชว์แล้วร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบสองนะครับ นะครับก็วัดมีเครื่องวัดนะฮะมีเครื่องวัดนะฮะ ไม่ต้องพูดปากเปล่าไม่ต้องเชื่อนะครับก็ เจาะเลือดให้ดูทำให้ดูฮะ อีกคลิปหนึ่งฮะจากช่อง Uncle เต่านะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อยู่บ้างนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ พิมพ์ Uncle เต่าภาษาอังกฤษในในช่อง YouTube ก็จะขึ้นนะครับ ช่วงหลังจะทำจะทำรายงานเรื่องสุขภาพนะเรื่องสุขภาพนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ